เขานอนเอาขาก่ายกันด้วยอ่ะ
จริงเหรอดู
ไม่ต้องบอก
นี่นะคะทุกคนเขานั่งไม่ห่างไกลจากเรานะ <laughs> เขามาตั้งนานแล้วไม่เห็นเหรอ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ะ
เราอยู่ที่จังเกิลคาเฟ่ของบ้านถวายนะคะ ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เราแยกกับพี่ใหม่พี่หยกแล้วใช่ไหมพี่ลิน
ใช่แล้วค่ะ
แต่เราจะมาแอบดูเขาทั้งสองคนว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ใช่ไหมเกลลี่
เรานะคะให้เขาเนี่ยไปทำอะไรตามสบายเลยแล้วเขาไปนอนตรงนู้นกันสองคนนอนเล่นเกมอ่ะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะทุกคนเพราะว่าแม่เกดเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยบอกว่า
อยู่ใกล้มากนะคะเนี่ย
ใช่แล้วก็บอกว่าให้เขาเนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้ไปพักเหนื่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูกันว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่ คนเขา นี่นะคะ ทุกคนเขานั่งไม่ห่างไกลจากเรานะเขานั่งตรงนั้นนะคะ เห็นไหม นี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังนอนกันอยู่นะคะแม่เกดคิดว่าเขาน่าจะนอนเล่นเกมนะแต่เรานั่งห่างเขาอยู่นะ เดี๋ยวเราคอยดู อันนี้ซูมนะคะแล้วก็อันนี้ไม่ซูมนะเนี่ยไกลกันมากเลยทุกคน แล้วเขาก็ไม่รู้นะว่าเรามานั่งตรงนี้ใช่ไหมเกลลี่
ใช่ค่ะเพราะว่า เราแบบทำท่าเดินไปขึ้นน้ำตกตรงนู้น
ใช่
ใช่
นี่พี่ลินก็นอนรอนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนเวลาผ่านไปประมาณ10 กว่านาทีแล้วใช่ไหมเกลลี่และตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะทำภารกิจบุกเข้าไปเข้าใกล้พี่ใหม่กับพี่หยกนะคะ
เขานะคะ แบบ อยู่ที่เดิมนะทุกคน
ใช่เขาเล่นเกมกันแน่ๆ
จะ1 ชั่วโมงแล้วอ่ะ
เขาสวีทกันเลยค่ะทุกคน
<laughs>
เขาสวีทนอนตักกันนอนซบอกกันด้วย
ใช่เหรอเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆทุกคนแต่ว่าเราทั้ง3คนอย่าให้พี่ใหม่กับพี่หยกรู้เด็ดขาดนะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ FC ดูไม่ได้เข้าใจไหมคะ
ไปพี่ลินเริ่มปฏิบัติการ
เดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการนี้กันไป นี่นะคะ ตอนนี้พี่ลินกับเกลลี่กำลังลงไปนะคะ แต่ว่าเราต้อง ลงแบบว่าช้าๆอย่าให้เขาได้เห็นนะ
เราไปแอบตรงหุ่นปั้นก่อน
<laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเสียงดังหน่อยนึงนะคะเพราะว่าเป็นน้ำตกนะ นี่ตอนนี้พี่ลินพาไปแล้ว
คนมาแล้ว เขานอนสวีทกันอยู่สองคน
เอาหัวใกล้กันมาก
ใช่ นี่นะคะทุกคนเขาไม่เห็นเรานะนี่นะ นี่ดูเขานอนกัน
โอ้ยเขานอนเอาขาก่ายกันด้วยทุกคน
<laughs> อะไรนะคะพี่ลิน
เขานอนเอาขาก่ายกันด้วยอ่ะ
จริงเหรอดู ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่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  เราจะเข้าถ้าเราเข้าไปนิดนึงคือเขาจะเห็นเราแล้วนะ เราจะไปแอบตรงไหนดี
เราจะแบบ อ้อมไปข้างหลังตรงนั้นไหมคะ
ได้ไปภารกิจนี้จะสำเร็จไหมทุกคนดูเขาจะเห็นเราก่อนไป
ไม่ระวังหัว
<laughs> ดูทั้งก้มทั้งมุดนะตอนเนี้ย
อันนี้คือต้องบอก คนยังไม่เห็นเราเลยอ่ะแล้วพูดดังแค่ไหนเขาไม่ได้ยินอ่ะ
เขาเหมือนว่าเขาอยู่กันสองคนอะใช่ไหมโลกนี้มีแค่เราสองคนใช่ทุกคนดูทุกคน ดู นี่ทุกคนเขายังไม่สนใจเราเลยอะ
เขาถ่ายรูปกันด้วย
ใช่พี่ใหม่กำลังเล่นอะไรอยู่ไม่รู้ พี่ลิน
ฮะ
สงสารคนไม่มีคู่
เราไม่ควรอยู่ในคลิปนี้จริงๆค่ะเกล เราควรกลับไปนอนอยู่บ้าน
ใช่
กลับไปนอนเหมือนกัน
ทุกคน เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะเขาไม่มองเราเลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
แต่แม่พูดดังมากนะทุกคน
เออเขาไม่สนใจเขาไม่มองเราอ่ะ
นี่ขนาดเราอยู่ข้างหลังเขาเขายังไม่สนใจเราเลย
เออ ดู
ใช่ทำไรอ่ะ
<laughs> เขามาตั้งนานแล้วไม่เห็นเหรอ
ไม่
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ทำอะไร นอน
นอนแล้ว นอนแล้วทำไมไม่บอกว่ามาตรง้นี้
โอ นอนตั้งนานแล้ว
เมื่อกี้แอบถ่ายมาตรงนู้นเลย แน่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  ไปเราจะกลับบ้านแล้วมามัวมานอนอะไรงงงิงงงงิงอะ ลุกลุกลุก และนี่นะคะทุกคนก็เป็นการแอบถ่ายแบบไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าเขาทั้งสองคนนอนก็งงก็งิงใช่ไหม
ไม่ต้องมากอดค่ะ
ไปไปไป
ไม่ต้องมากอดค่ะ ไม่ต้องมากอด
พี่ใหม่ทิ้งเราพี่ใหม่ทิ้งเราพี่ใหม่ไปอยู่กับพี่หยกใช่ไหม
เราไม่รู้จักเรารู้จักแค่เกล ใช่ ไปอยู่กับพี่หยกเลยไป
อ๋อ
ไป
พี่หยกเขาอยู่ไหนตอนนี้พี่หยกอ๋อกำลังใส่รองเท้ากำลังใส่รองเท้า <laughs> อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาแอบดูพี่ใหม่กับพี่หยกเพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย